สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันแนะนำตัวเองนะจ้านี่
เอารับภาษาเล่าวเนาะ
ค่ะ
ครับผมชื่อโยธานะครับหาโยธีนะครับ เป็น ประธาน แปลงใหญ่ตำบลหนองหานนะครับ
ค่ะ
กาสิมาขอนำเสนอเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ
ค่ะ
พอดีได้
มิชชั่นโกลด์
มิชชั่นโกนะของบริษัทเรนโบว์นะครับ
ค่ะ
แปลงหน้ากับปีนี้เฮ็ด60ไร่ครับ
ค่ะ
เฮ็ดหน้า60ไร่ก็สิเป็นหน้าดำนะครับทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่บนพื้นที่อยู่ติดบ้านนะครับ
ค่ะ
คือได้ใส่พ่นมิดฟังโกตรงนี้เป็น
อันนี้คืออันเป็นข้าวที่ใช้ปุ๋ยมิชชั่นโกลด์
ครับใส่ครับมิชชั่นโก
อันนี้ข้าวอันเท่าใดคะนี่
อันนี้คือเขาเอิ้นเขาเขียวงูครับเห็นไหม
ข้าวเขียวงู
เขาเขียวงูครับ
แล้วบัดทีนี้อันนี้เป็นอันอายุเท่าใดล่ะคะนี่
ตรงนี้คืออายุประมาณ ร้อย ประมาณ90กว่ามื้อครับ
90กว่าวันนะคะอู้ลำต้นแข็งแรงมากเลย
ครับ 90กว่าวัน ครับ90กว่าวัน
เม็ดก็ เรียงดีขนาดเนาะค่ะเนาะ
ครับ ประมาณ 120มื้อก็สิได้เก็บเกี่ยว
ได้ เป็นตาได้น้ำหนักดีแม่นบ่คะนี่
ครับคิดว่าสิให้มันได้ ไร่ละตันมันสิได้วะ
ใส่สองแปลงนี่บ่คะ
เบิ่ง ครับใส่สองแปลงนี่ครับ
ป๊าดขนาดเท่ากันเบิดเลยเนาะสวย
เฮ็ดทดลองครับ
แล้วอันใดที่บ่ได้ใส่ค่ะ
มันสิเสมอกันดี อันฟังนี่สิบ่ได้ใส่ครับ
ฝั่งนี้บ่ได้ใส่บ่ค่ะเหลืองๆนี่เห็นบ่ค่ะ
ครับบ่ได้ใส่ ครับเรื่องนี่คือ
ล่มๆอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับคืออันนี้คือบ่ได้ใส่นะครับคือทดลองเบิ่งว่า
อ๋อพู้นน่ะป๊าดข้าวล่ม
ระหว่าง สองแปลงนี่ ใส่มิสชั่นโกกับบ่ได้ใส่ครับมันสิเป็นข้อแตกต่างกันแบบใดนะครับ
ค่ะ
ก็คือยังตามคือยังเห็นนี่นะครับ
ค่ะ ประทับใจบ่คะนี่ใช้แล้ว
ครับก็โอเคครับก็ใส่ปุ๋ยมาหลายยี่ห้อครับเฮ็ดนามา20กว่าปี30 ปี40ปีก็สิว่าได้
อ้อ ใช้หลายปานใดค่ะสองแปลงนี่
ตัวนี้ผสมฉีดพ่นนะครับ10 ซีซี15ซีซีครับ
15 ซีซีบ่ค่ะ
ผมใส่ 15ซีซีต่อน้ำ20ลิตรนะครับ
ต่อน้ำ20ลิตรอันนี้คือน้ำ20ลิตรแปลงหนึ่งบ่ค่ะ
พ่น ครับแม่นครับไอ้แปลงหมายถึงว่าแปลงนึงนี่ถ้ามันยังซี่ถ้ามันสูงยังซี่นะครับ
อ๋อ
คือเฮามันซ่าคือเฮาสิพ่นบ่ได้เร็วนะครับ
อืม อืม
ตรงนี้ผมใส่อยู่ แปลงนี้ผมใส่อยู่ ถังหนึ่งคือ20ซีซีนี่สิใส่15ซีซีคือของถังนะครับแปลงละถัง
ค่ะ แปลงละถังเนาะ
ครับ ประมาณแปลงละถัง
อันฉีดตอนอันอายุได้จักมื้อค่ะ
เริ่มต้นคือเริ่มต้นดำนะครับดำ10 มื้อ
โอ้ตั้งแต่เริ่มดำเลยแม่นบ่คะนี่
ครับแม่นครับ
อืม
ดำปักดำลงไป10มื้อครับก็เริ่มพ่นเลยครับ
ค่ะ
พ่นมันนี่ห่างมากอะ พอมันเขียวขึ้นประมาณจาก15มื้อ18มื้อ ประมาณเดือนหนึงนะครับเดือนหนึงเฮาก็พ่นอีกต่อไปเฮาก็พ่นอาทิตย์นะครับ
ค่ะ อ๋อ
อาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเทื่อ
ครับแปลงนี้ได้ใส่ประมาณ4เทื่อครับ
สี่เทื่อเนาะค่ะเนาะ
4 เทื่อนี่ฮอดอุ้มท้อง
เทื่อละถัง
ครับตอนฮอดอุ้มท้องครับเพราะว่า
ฮอดอุ้มท้อง ก็บ่ต้องฉีด
บ่ต้องฉีดนะครับเพราะว่าถ้ามันออกดอกแล้วเนี่ยบ่ต้องไปฉีดมัน
อืม อ๋อค่ะ โอ้งามคักเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ลำต้นแข็งแรงปกติ
แต่เห็นหน้ามา
คันสูงแบบนี้มันสิต้องล้มแบบคือจั่งอยู่ฝั่งนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับตะเก้าสิล่มแล้วครับเนี่ย
สิล้มแบบนี้เนาะ
ตะเก้ามันสิล่มแบบนี้แล้ว
อืม
ทุกปีนะครับคือล่มล่มล่มละเนระนาดเลย
ค่ะ ค่ะ
อันรู้สึกว่าถ้าใส่ตัวนี้แล้วเนี่ย
แต่ว่าอันนี้โอ้แข็งแรงคัก
ใบมันสิสั้นครับ
อ
ใบมันสิตั้ง
๋อใบตั้ง
แม่นครับใบตั้งขึ้นตลอดนะครับ
อืม
มันสิใบมันสิบ่โค้งแบบฟังทางนี้
ค่ะ
ฟังที่นี่สิใบโค้งลง
ใบโค้งแล้วก็ใบเหลืองเนาะทางนี้เนาะ
ครับใบโค้งแล้วก็สิ มันก็สิโน้มโน้มเฮ็ดให้เขาล่มง่าย
อ๋อมันคือลำต้นมันบ่แข็งแรงพร้อม
ครับลำต้นบ่แข็งแรงครับ
สุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ก็คือ
อะ
เป็นผลงานผมก็คิดว่าก็รู้สึกว่าแปลกตานะครับ
ค่ะ
ปีนี้ ปีที่แล้วนี่ได้ ปีที่แล้วได้ประมาณ500ครับ500 กิโล
อืม 500 กิโล
ต่อไร่นะครับ
ต่อไร่เนาะค่ะ
ครับปีนี้คิดว่า อย่างต่ำสุดก็คือน่าสิเป็น800
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
คันได้ 800นี่ก็ถือว่า
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
อันนี้บ้านหยังนะคะ
อันนี้บ้านย่างครับบ้านย่างบ้านยางตำบลหนองหานอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
บ้านยางเนาะ อ๋อค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ที่ใช้ปุ๋ยมิชชั่นโกลด์ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ